โอ้โหเดิน่เข้า
ใช
เป็นไงครับ
มา
ทองอลามเล
โถงอลังการ
อร่ามมาก
ย
มากนะฮะ
ทำไมต้องเป็นสีทองฮะ
iconsiam เนี่ยเราต้องการจะใช้สีของเงินทองนาคอยู่แล้วเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองของไทย
ฮะ
อันแรกก็จะเห็นเสานะครับซึ่งเป็นเสาสุวรรณภูมิ แสงแห่งปัญญา เป็นเสาที่อาจารย์ปรีชาเถาทองนะครับท่านใช้เวลา
ฮะ
50 ปีในการเล่าเรื่องตั้งแต่บ้านเชียงจนถึงรัตนโกสินทร์นอกเหนือจากเสานี่ก็จะมีโถงสีทองด้านบน ซึ่งเราใช้เทคนิคของช่าง10หมู่
ฮะ
ค่ะ
ในการติดทองเปลวทีละชิ้นทีละชิ้น
ค่ะ โอ้
อ๋อที่เห็นนี่คือไม่ใช่ทาสี
ทีละชิ้น ไม่ใช่ทาสีครับ
สีทองนี่คือซับเลยใช่ไหมคะ
ขูด ใช่
ใช่ใช่จริงๆเนี่ยในฮวงจุ้ยเนี่ยภาษาฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าหมิงถังนะก็คือโถงบริเวณด้านหน้า
ฮะ
ครับ
เขาบอกว่าเวลาเรามีบ้านมีที่อยู่อาศัยอ่ะคือบางคนชอบอะไรไปกองหน้าบ้านแบบรกเต็มไปหมดเลยนะ
โลกไหม
แต่จริงๆการมีสเปซตั้งแต่น้ำลานข้างหน้าลานน้ำพุข้างหน้าหรือแม้กระทั่งโถงตรงนี้เนี่ย
ฮะ
นะครับมันเหมือนกับจุดก่อกำเนิดของพลังงานที่ดีจริงๆมาดูที่นี่เป็นตัวอย่างก็ได้เพราะว่าคือนอกจากความเป็นแบบ
นะคะ
double space ขึ้นไปแล้วก็แสงธรรมชาติที่เข้า
ครับ
ฮะ
มาเนี่ยภาษาฮวงจุ้ยเนี่ยเขาถือว่าจุดพวกนี้มันเป็นตัวกระตุ้นพลังหยางการก่อให้เกิดโชคที่ดี
ใช่แล้วสีทองอ่ะ
สีทองหมายถึงความมีอำนาจความเจริญก้าวหน้าแล้วก็
มั่งคั่ง
บารมี
ความ
ว่าบ้านเราจะใช้สีทองก็ต้อง
รุ่งเรือง นะครับ
ได้ไหม
แอบคิดเนาะ
เนาะมีน้ำพุบ้านผมจะมีบ่อปลาบ้านผมจะผนังสีทองอีก
แล้วเอาทองมาวาง
สิ่งที่อยากให้เห็นคือนอกจากน้ำพุ
ไฮไลท์
ครับ
เป็นลานข้างนอกแล้วข้างในห้างมีน้ำตกกลางห้าง
ครับ มีน้ำตกอีก
มีน้ำตกอีกอยากจะไปดูเหลือเกินนะฮะ
แต่ว่าก่อนไปน้ำตกนี่คือแวะช้อปปิ้งกินข้าวอะไรก่อนนั้นนะพี่
โอ้คุณโอ๋หิวแล้วนะ
เขาบอกอาหารที่นี่อร่อยมาก
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ระหว่างที่เดินจอดรถเสร็จแล้วเดินมาอาหารเต็มเลยฮะ
ใช่ครับสุขสยาม
มันร้อนไงเข้ามาเราต้องกินก่อน
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับคุณสุพจน์ครับที่อุตส่าห์แบบว่า
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บอกประวัติและรายละเอียดของ iconsiam เยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราไปบุกข้างในสุขสยามกันตะกี้ที่ได้ยินเสียงก็นึกว่าท้องมังกรมันร้องอ๋อไม่ใช่ของโอ๋
หิว ท้องคุณโอ
โกรกกรากโกรกกราก วันนี้หมอช้างจะเลี้ยง
นี่ไงที่
ปา
มาสุขสยามแล้วต้องหาของกินกันหน่อย
กินอะไรกันดีเดี๋ยวจะได้ไปนั่งคุยกัน
เต็มที่อยากกินอะไรสั่งเลย
วันก่อนเพิ่งมาเขาให้ชิมด้วยนะ
จริงป่ะฮะ
จริง
แล้วคุณโอ๋ชิมไปครึ่งถาด
ไม่ให้ชิมอันนึงโอ้ซื้อไปแล้ว
เราช้อปปิ้งหาของกินแล้วเราไปนั่ง
ได้แยกย้ายโอเค
สัมภาษณ์ดีกว่าผมอยากรู้ชีวประวัติของอาจารย์ช้าง
ของหมอช้าง
อยากเผือกชีวิตอาจารย์มากเลยอ่ะไม่เคยมีใครรู้เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่เฮ้ยนี่ขายไงอ่ะหนู
คุณโอ๋จะได้มีแรงสัมภาษณ์
ใช่ใช่ใช่
อยากทานอะไรฮะ
เอาข้าวเหนียวมะม่วง
อย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยงไม่ได้ต้องเลี้ยง
จานเลี้ยงจานเลี้ยง เฮ้ยอันนี้เขาให้ชิม
เอานี้เหรอ
ใช่ใช่
ข้าวเกรียบนี้อร่อย
ข้าวเกรียบกับน้ำพริกเผา
มันเหรอ
ผมชอบมาซื้อเขามีหลายอันเนี่ยพี่วิลลี่มีกุ้งก็มี
ใช่ไหม
อันนี้ข้าวเกรียบกุ้ง
แล้วอย่างเงี้ย
ขอดั้งเดิมหน่อยดั้งเดิมนี่
อันนี้อร่อย
อันนี้ต้มยำเหรอ
แล้ว
เอารสต้มยำค่ะ แล้วก็เอาอันนี้อันหนึ่ง แล้วอันนี้อันหนึ่งเนาะซื้อเขาหน่อยเนาะ
เดี๋ยวไปเอาไปนั่งคุยกันตรงนู้น
ค่ะปะ
วันนี้เราก็ต้องมานั่งคุยกับอาจารย์ช้างสักนิดหนึ่งเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่กล้าซักประวัติเราจะซักให้หมดเลยว่าช่วงหนึ่งของชีวิตของอาจารย์ช้างเนี่ยนะครับถึงกับแบบว่ากินพวกนี้ก็ไม่ได้นะคือแม้แต่ไข่สักฟองหนึ่งเนี่ยจะกินทั้งทีต้องคิดแล้วคิดอีก
ไข่ดาวฟอง
โอ้น้ำตาน้ำตา
อุ้ยน้ำตา
ตายแล้ว
นี่ค่ะเมื่อกี้
น้ำจิ้มมันเผ็ด
อ๋อน้ำจิ้มเผ็ดเราก็นึกว่าโอ้ย
พี่นึกว่านี่สั่งเดี๋ยวยื่นให้เลย
น้ำตาไหลน้ำตาไหลก่อนอ่ะ
เออมันทำไมฮะยังไง
คนส่วนมากอ่ะ
ค่ะ
เวลาเจอผมมันไม่ค่อยมีใครคุยเรื่องประวัติผมไปงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยเจอเพื่อนในรุ่นเนี่ยไม่มีใครถาม how are you หรอกมีแต่คนถามว่าเกิดวันที่เท่านี้ดวงจะเป็นยังไงบ้าง
อย่างเงี้ย
เพื่อนบางคนก็ยังไม่รู้เรื่องส่วนตัวในช่วงที่หายกันไปคือบางคนเนี่ยจะคิดว่าเราแบบรวยเหมือนตอนเด็กๆสมัยเด็กเด็กวัยรุ่นเนี่ยที่บ้านมีฐานะแต่พอมาเรียนจบปุ๊บเนี่ยยุคนั้นแหละ
ครับ
ค่ะ
ยุค IMF ซึ่งมันก็เป็นช่วงที่ไอความรู้ที่เราเรียนมาก็คือวิศวกร
ครับ
ซึ่งตั้งใจ
โหจบวิศวะด้วย
ว่าจะเป็นอาชีพด้วยนะเพราะว่าที่บ้านมีโรงงานคนงาน
ฮะ
300-400 คนนะ
ครับ
ไอโรงงานก็ที่บ้านก็มีปัญหาจากที่แบบ พีคๆอ่ะเด็กๆที่เราก็ไม่ธรรมดานะ
เห็น
ก็
เสียเสียเสีย
บอกว่ามีรถ แต่ละคันขับไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย
ลูกเสีย
ขับรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
พอถึงจุดนั้นเนี่ย ไอ้รถที่มีเนี่ยมันหายไปทีละคัน
เออ
ไฟแนนซ์มาจากวันหนึ่งที่แบบว่าเราเคยนั่ง S Class เมื่อก่อนนะมีคนขับรถ
โอ้โห
โอ
S-Class นะเว้ย
้
กระจก2ชั้นนะอีกวันหนึ่งอ่ะมันคือรถเมล์แต่ผมก็ยังคิดเสมอว่าโชคดีที่เรายังมีคนขับรถอยู่
ก็ยังมีคนขับรถอยู่
ก็ยังเป็นรถเมล์ไง
ไม่แต่ว่า
แต่คนนั่งเยอะเป็นรุ่นลิมูซีน
รถมันยาวนะ ลิมูซีน
ไม่แต่ถึงขั้นว่าจะกินไข่สักใบหนึ่งยังต้องคิดเลยว่าจะกินได้ไม่ได้นี่มัน
มันมียังไง
ไม่มันไม่มีตังค์ไงเพราะว่าเรียนจบมันไม่ได้ทำงานตอนนั้นเวลาจะกินข้าวเนี่ยเฮ้ยถ้าเช้าใส่ไข่ดาวเนี่ยเที่ยงไม่ได้นะ
อ๋อกินได้มื้อเดียวเลยเหรอ
มันต้องคำนวณสมมติวันหนึ่งเราใช้เงินได้แค่นี้
อ๋อ ได้เท่านี้
ถ้ามื้อนี้อยู่จะเอ็กซ์ต้าใส่ไข่ดาวเนี่ย
ครับ
อีกมื้อนึงคุณใส่ไม่ได้แล้วเพราะมันวันนั้นจะไม่พอใช้
ไม่ได้แล้ว
นี่คือวิกฤตแบบที่เรียกได้ว่า ปิดหมดเลยใช่ไหม
คือ
คือทางครอบครัวใช่ไหมคะอาจารย์
หมดละศูนย์แหละแต่ว่าในวันนี้ก็บอกว่าเอ้ยบอกกับทางบ้านนะบอกว่าไม่ต้องกังวลนะคุณเป็นพ่อแม่นะ
อ๋อ
ลูกเรียนจบแล้วไม่มี
งานค่ะ
มันมี
งานการทำอ่ะเรามีความรู้อันหนึ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กก็คือความรู้เรื่องดวงเรื่องโหราศาสตร์บอกที่บ้านว่าเอาไงระหว่างที่เรายังไม่มีงานทำอ่ะเราก็จะเอาไอ้สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มา
ฮะ
มาเป็นอาชีพ
ประทังชีวิตตัวเองเพื่อไม่ให้ที่บ้านเดือดร้อน
วันนั้นความที่เป็นหมอดูแบบอายุน้อยมากๆเงี้ยเรื่องความน่าเชื่อถือหรือว่าอะไรอย่างนี้มัน
ไม่มีเลย30 ปีที่แล้วอ่ะ ผมต้องโคตร
โคตรเด็กเลยอ่ะ
เด็ก
เด็ก
คือ
ผมเคยไปดูฮวงจุ้ยไปถึงที่บ้านเขาแล้ว เขาถามอาจารย์มาหรือยัง
อ๋อเหรอ
มันเด็ก แต่ว่ามันกลายเป็นข้อดีใช่ไหมสิ่งที่เราอยากจะผลักดันให้คนเชื่อเราอะ ไม่ได้เชื่อในภาพลักษณ์แล้ว
อืม
แต่ให้เชื่อในความรู้วันนั้นเนี่ยคนที่มาดูกับเราเนี่ยเขามองข้ามหน้าตาเรามองข้ามวัยเราแต่ว่าเขามองถึงสิ่งที่เรากำลังนำเสนอคือตัวความรู้ตัวศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดวงหรือว่าในเรื่องของฮวงจุ้ย
ครับ ตอนนั้นได้ดูดวงตัวเองไหม
ดวงตัวเองเนี่ยดู
ดู
แต่ว่า ปัญหาของการดูดวงตัวเองมีอย่างเดียวคือไอ้พวกรู้เยอะสมมติเรารู้ไอ้นี่มันไม่ดีอะ แต่เราก็จะไปเสาะหาตำราที่
ที่พยายามตีความหมาย
อ๋อหลีกเลี่ยง
ให้มันดีให้ได้
ให้มันดีถ้าใจเราไม่กลางพออะเวลาดูตัวเองปุ๊บมันก็
ก็ลำเอียงนิดๆอ่ะมันก็ต้องมีอ่ะมันต้อง
เข้าข้างเข้า
แล้วอาจารย์ไปดูกับคนอื่นไหมล่ะ
มีแลกกันดูมีพระอาจารย์เป็นพระชื่อดังผมก็ไปดูให้พระ ว่าดวงท่านจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ให้ท่านดูให้เราบ้างนี่เป็นเหตุการณ์เป็น20 ปีนะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าเนี่ยต่อไปโยมจะดัง ผมก็บอกว่า
เออ
หลวงพี่ผมดูตัวเองรู้ว่าดัง
เออ
แต่อยากรู้ว่าดังกว่าหลวงพี่หรือเปล่า
นี
โอ้อย่างนี้เลยเห
่
ถาม
รอ
นี้เลยหลวงพี่บอกดังกว่า
เอาเว้ย
เออ
เฮ้ยเราก็แบบว่า เราไม่ได้คิดถึงวันนี้ซึ่งปัจจุบันผมก็เข้าไปกราบท่านนะว่า
เออ
สิ่งที่
ที่ท่าน
ที่
หลวง
ทักมา
ท่านทัก
พี่พูดเนี่ย
ก็จริง
วันนี้มันเห็นละ
มันเป็นจริง
เรื่องอาจารย์มีอีกเยอะเลยแต่กินแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่เดิน
นะ ได้เดี๋ยวพี่
เอ๊ะอันนี้เห็นบอกซื้อมาแชร์กันใช่ไหม
รีวิวเนี่ย
ใช่
อาจารย์ไม่ต้อง
ไม่
เนี่ย
กินหรอก